สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาสอนกดรับเหรียญ superhero นะครับ วิธีการกดรับเหรียญ superhero ก็ให้กดเข้าไปที่ superhero เลยนะครับคลิปเก่าผมสอนวิธีโหลดให้แล้วนะครับ เข้าไปดูได้เลย สำหรับวิธีการ กดรับเหรียญ superhero ให้เราเลือกฮีโร่ที่เราต้องการมาตัวหนึ่ง แต่แต่ถ้าเป็นฮีโร่ระดับสูงเราต้องกดอัปเกรด ไม่ต้องไปอัปเกรดก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีเวลาก็อัปเกรดมันจะได้ถึง ห้าสิบ ข้อความ อ่ะ เรามาเริ่มการรับเหรียญกันเลยดีกว่า ให้กดที่เริ่มแชท พอกดเริ่มแชทเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็กดหาโทเค็นใหม่ อันนี้ผมเลือกตัวแรกเลย ตัว superhero หาโทเค็น เนี่ยผมกดไปเรื่อยๆเลย ถ้าไม่อยากเสียเวลา แต่ถ้าใครมีเวลาก็อ่านได้เลยนะครับว่าตัวไหนโทเค็นอะไร โทเค็นส่วนใหญ่พวกนี้จะแจกเป็นเหรียญ AirDrop ทั้งนั้นเลย อย่าง แอป Pixel World เนี่ย เอ่อ ก็เป็นแจกเหรียญ AirDrop แต่แอดเล่นไม่เป็น <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าสมมุติเราถูกใจแอปไหนอะ เราก็กดโหลดได้เลยนะครับ กดเปิด เช่น เอ่อ Squad Eli ตัวเนี้ยนะครับ ก็ถ้า ถ้าเราไม่ได้ถูกใจอันไหน เราก็กดข้ามไปได้เลย กด AirDrop AirDrop อื่นๆ ไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง อืม มันจะขึ้นให้เอิร์นเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูไปเรื่อยๆนะ พอมันขึ้นอย่างเงี้ยเสร็จอะ ให้เราอัปเกรดอะ เอ่อ ถ้าใครมีเวลาก็สามารถอัปเกรดได้นะครับ ก็ใช้ตามนี้เลย Super Token สามร้อยห้าสิบเก้า เหรียญ อัพ อัพขึ้นไประดับที่ใช้เครื่องมือได้ แปด เครื่องมือ และเสร็จใช่ไหมครับ เอ่อ เราก็จะได้ ได้กดข้อความ ห้าสิบ ข้อความ และเราจะกดรับเหรียญได้ ห้าสิบ เหรียญต่อวัน อ่ะฮะ อันนี้แนะนำสำหรับคนที่มีเวลา อ่าฮะ แต่ถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาก็แนะนำแค่ ห้า ข้อความต่อวันก็พอ เมื่อเรากดเสร็จแล้ว มันจะขึ้นอย่างนี้ ให้เรากดที่มุมขวาบนนะครับ ที่เป็นรูปตัว S ขวาบนนะ และเสร็จมันจะขึ้นหน้านี้เราสามารถรับได้วันละ ห้า เหรียญ ถามว่า ห้า เหรียญเอาไปทำอะไร ห้า เหรียญให้แลกเป็น Exchange เป็นเช่นเป็น Worldcoin เป็นเหรียญโอโลเป็นเหรียญอะไรเงี้ย เพื่อให้เราไป stake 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 เป็นฝากเงินนะครับ ไม่แนะนำอย่าเพิ่งถอนนะ ไม่แนะนำให้ถอน แต่ถ้าใครงบน้อยเอาไปเอาไปทำทุนอ่ะเราก็ถอนได้ แต่แนะนำเอาไป stake ดีกว่า เอาไป stake เนี่ยเพื่อเพื่อกินดอกไปเรื่อยๆ เพราะวันหนึ่งเนี่ยเราเก็บต่อเครื่องเนี่ยไม่ต่ำกว่า สิบ บาท สิบ สิบ เครื่องนี่ก็เป็นร้อยแล้วนะต่อวันสำหรับผมนะ กิน stake อย่างผมกิน stake ของเอ่อซูชิอย่างเงี้ยผมเป็น diamond อะเดี๋ยวผมไว้ทำคลิปซูชิแล้วผมจะให้ดูนะครับ ผมเป็น diamond เนี่ย ผมก็ได้ ห้า เท่า สิบ เครื่องผมก็ได้วันหนึ่งก็ ห้าร้อยแล้ว โอเค แล้วเราเดี๋ยวมาเจอกันที่คลิปหน้านะครับ อ่า อันนี้ผมสอนเกี่ยวกับการรับเหรียญของ superhero แล้วเจอกันคลิปหน้ากับแอปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ